ว้าว
สวัสดีครับพี่น้องพอฮอเลาะ เล่น กินข้าวของผม นี่ครับมื้อนี้นะครับนี่ มาทานพี่น้องนี่ พูดเนี่ยนอนครับนี่ ครับเป็นลูกแมงนอนเว็นนะครับพี่น้อง แมงนอนเว็นก็จะเป็นแมลงชนิด จำพวกเดียวกันกับต่อนะครับนี่ คล้ายๆตัวต่อเลยนะครับแต่ว่าก็จะคนละสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี แมวออกเหลืองๆครับพี่น้องคล้ายๆตัวผึ่งเนาะแต่ว่าก็เป็นทรงต่อแต่ว่าสีเหลืองนะครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้เพิ่นไปได้มานะครับนี่ บ่ได้ให้ไปเบิ่งบรรยากาศในการเอามานะครับพี่น้องห้างเพิ่นจะเป็นห้างแข็งๆนะครับคือห้างหมด ก็เป็นห้างเป็นถาดเป็นถาดคือต่อนะครับนี่ แต่ว่าก็เป็นคล้ายๆห้างมดดำนะครับแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะครับพี่น้องเพิ่นจะอยู่ตามป่านะครับตามโคนไม้นะครับ ตัวนี้สร้างสังนะครับเพิ่นไปได้มาเนาะนะครับเลาะ เล่น กินกันเดี๋ยวมาพอพอดีนะครับ เดี๋ยวจะอู้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับในการอู้แมงนอนเว็นนะครับพี่น้องฤดูแล้งเนาะ แมงอันนี้จะบ่ห่างคือต่อนะครับต่อนี่ช่วง ตุลาพฤศจิกานี่จะเริ่มห่างแล้วนะครับไปจนฮอดมีนาก็เริ่มห่างแล้วนะครับต่อก็จะเป็นห่างๆนะครับแต่ว่าแมงนอนเว็นนี่อยู่ได้ตลอดปีนะครับพี่น้องแห่งหลายปีแห่งห่างใหญ่ไปเรื่อยนะครับตัวนี้จะบ่ย้ายนะครับจะอยู่แบบ ตลอดชีพของมันนะครับถ้าบ่มีคนไปเอามันมากินเนาะพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็ได้มาหั่งหนึงครับประมาณ2กิโลนะครับ นี่ครับ2กิโลนะครับ เดี๋ยวจะอู้นะครับอุปกรณ์เท่ากับมีนี่นะครับลูกแมงนอนเว็นนะครับมีตัวนางนะตัว ผู้ตัวนี้มันเนื้อตัวหนอนมันครับนี่ มันมีขี้นะครับพี่น้อง แมงนอนเว็น เอาเที่ยงพี่น้อง มาทานคือเกาห่อนล่ะ
บ่แม่นแม่นอนเว้น ลูกนอนเว็นก็ว่าซั่น
นอนเว้นแม่สีกัน
หอมแดงนี่จัดให้หนักๆเลยนะครับ โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนปรุงเดี๋ยวผมจะซอยหอมใส่นะครับนี่ ซอยใส่ในถาดนี่นะครับนี่ ซอยใส่ถาดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนปรุงพี่น้องครับหน้าตามันจะออกมาเป็นจังไงนะครับตอนแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้องเป็นมันหน้าตานะครับ เฮาซอยหัวหอมใส่ก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาลงใส่หม้อครับที่นี่ แกงหลายอยู่บ่นี่จังเดียว สักถ้วยเนาะ ใส่หลายบ่ผิดครับพี่น้องหอมแดง ใส่หลายบ่ผิดหอมแดง
โอ้ยยังหอดอะไรอีก อะไรเนี่ยพูดน้ำเนี่ย แว่ นั่น ปวดออกมาหรอ ปวดแล้วเครื่อง
พ่อบ่แกงครับ นี่ครับพี่น้องตัวนี้เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ สองเมนูนะครับมื้อนี้ ตัวนี้ผมจะอู้นะครับ
ฮอดแล้วบ่ล่ะ
ตัวนี้อู้ครับ ปรุงรสครับผม ชูรสก่อนพี่น้อง พอ ใส่น้ำปลาครับ น้ำ
โอ้ยเฮ็ดอะไรอยู่นี่ก็ แต่งเครื่องอยู่
น้อยนึงครับ หลังจากนั้นก็ไปข้างไฟครับผม ข้างแก๊สครับผมพี่น้อง นี่ครับไฟกลางๆนะครับ เดี๋ยวเราเสียมันฟดจนมันสุกนะครับพี่น้องเราจึงเอาผักอีตูใส่นะครับหรือใบแมงลักนะครับพี่น้องก็เป็นการเสร็จสิ้นในการอู้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศในการอู้นะครับนี่ ครับเป็นลูกแมงนอนเว็นนะครับพี่น้อง เป็นพี่น้องกันกับต่อครับตัวนี้แต่ว่าตัวน้อยกว่านะครับ นี่ครับแม่เพิ่นจะมีสีเหลืองนะครับพี่น้อง นี่ครับสีเหลืองนะครับ หั่งนี่ก็ถือว่าเป็นหั่งโอ้อลังการเติบนะครับพี่น้องได้2 โลนะครับ เลาะ เล่น กินหั่งก็เคยเห็นนะครับส่วนมากมีแต่หั่งซ้ำหม้อหนึ่งนี่นะครับตัวนี้ใหญ่แน่นะครับ นี่ครับหลังจากสุกได้ที่นะครับพี่น้องตัวสุดท้ายนะครับ ผักอีตูนี่นะครับ แม่งหยังน้อนี่เนาะ สมุนไพร ผักอีตูใส่ก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับตัวนี้เลาะ เล่น กินจะอู้แบบ น้ำอุจุนะครับนี่ ปวดบกบกโอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย โอเคครับผมใส่ผักอีตูเลยครับผมแล้วก็ปรุงนะครับ เอาไว้เพิ่นใส่แกงหน่อไม้ส้มน้ำพี่น้อง เนี่ยปิดแก๊สเลยครับผม โอ้ยหอมห่วยๆบาด ประทานนี่ หอมห่วยๆเลย นะครับหน้าตา โอ้ย มาครับพี่น้องกินน้ำกันครับผม หอมห่วยๆ โอเคครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่อุ้ยอูต่อครับนี่สไตล์เลาะ เล่น กินนะครับนี่ ว้าว วัตถุดิบหลักนะครับคือลูกแมงนอนเว็นนะครับพี่น้องแล้วก็ มีหัวหอมแดงนะครับแล้วก็ชูรสน้ำปลาแล้วก็ ผักอีตูครับผมใบแมงลักซ้ำนั่นนะครับพี่น้องง่ายๆสไตล์แบบ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องนี่ บ่ได้มีเครื่องปรุงหยังหลายนะครับนี่เพราะว่าถ้าเฮาไปปรุงหลายมันจะเสียรสชาติของเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นมีเอกลักษณ์ของเพิ่นก็จะมันๆหอมๆหวานๆนะครับแมงนี่เนาะ แมงนอนเว็นนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวไปซิมพี่น้องบ้านนี่ กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องบ้านนี่ ข้าวเที่ยงครับผมนี่ แกงไข่น้อยไปส่งก็มีครับผม สดให้พี่น้องมึงครับ บู๊ น้ำลายแตกน้ำตัวนี้เนี่ยนี่ สมุนไพรพี่น้องนี่
น้ำลำไย
เออขากละ
สมุนไพรครับสมุนไพร
เอาใส่ถุงไว้พอดีเนาะ เออ นี่ครับสดใส่บาน
ใส่ผักอีโลนะครับนี่
แกงกันเอาไปส่งก็มีพี่น้อง โอ้ยมาครับขอเที่ยงน้ำกันครับผม อูแน่อูแน่
ข้างล่างข้างล่าง เอาใส่
เอาไหมจ้ะ
โอ้ยเว้ย
นี่ครับอู้พี่น้องสดยังไงเนี่ย จะซาบานจะซาบาน
มาครับ
เป็นไงครับ มาทาน
มาทานเราครับแซ่บไร
โอ้ยน้ำลายแตกเลยเว้ย เอาน้ำมาเนี่ย พี่น้องนี่พี่น้องของแท้มาทานนี่
กินได้มึงมันแน่มึงจะไปหัน
เรื่องกันดอก
กินไปเดี๋ยวนี้ยังไข่
ของแถของแถมากครับพี่น้องเขาเที่ยงน้ำกันครับผม
มึงเติมเนี่ยมาเรียกเติมลงไปหนู
เที่ยง10 นาทีพอดีเรียบร้อยนะครับนี่
หาเงินก่อนหาของบ่มีเงินบ่ได้เด้อ
ครับ
หยังวะหาหมดเนี่ยหาขาของมีเงินหามาหัน
เกียงต่อครับผม ผมครับสร้างสังผู้คนเอามานะครับแมงนอนเว็นเนาะนะครับ
ไม่ได้เว้ย
โอ้ยบ่กินมันไหนเด้อ
จี้หนังพร้อม บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
เอามือคือสั่นมาเลย
กินได้กิน
เอาอยู่บ่เอา
หาข้าวบ่เถิด
คำยังไงเว้ย
โอ้ย
อูต่อครับอูต่อ อูแมงนอนเว็นโอ้ยมาตาน มืดเลยของเฮาก็ได้ ของพอดีเนาะ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผมสำหรับมื้อนี้เลาะ เล่น กินกะเอาไว้ทำนี่นะครับในการอูแมงนอนเว็นนะครับ แกงแมงนอนเว้นที่น้องไม่ชมนะครับ
เขาเจ้าว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่น กินนะครับ
มันดีใจเลยบอกเขา
ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการถ่ายทอดเผยแพร่นะครับประเพณีอีสานวัฒนธรรมอีสานต่างๆนะครับพี่น้อง
ว่าแบบนั้นละ ว่าไปหัน เจ้าวันบ่เฮ็ดเวียก
ขอให้ได้เบิ่งได้ชมนะครับ
เขาบ่เฮ็ดเวียกจะไม่อยากนำเขา
พอกันคลิปหน้าครับผมเอาอีกครับเนี่ยเอาอีกครับเนี่ย สวัสดีครับมาทานพี่น้องเนี่ยโอ้ย ใส่ยักดอกน้ำเนี่ยด้วยไป
ว่าเลยวะ
เนี่ยพี่น้อง
กูมักตอนมึงอายอยากกินเหล้านี่ กูมาตรฐาน